โครงเรื่องสมบูรณ์หัวข้อระดับความตระหนักรู้เกี่ยวกับคำพ้องเสียงในภาษาไทยของชาวต่างชาตินะครับ โดยข้อที่ 1.1 นะครับ ความเป็นมา ในปัจจุบันนะครับ ภาษาไทยกลายเป็นภาษาที่มีชาวต่างชาติให้ความสนใจเป็นจำนวนมากนะครับ แต่ปัญหาที่พบเห็นในทั่วไปก็คือ การใช้คำผิดในบางบริบทครับทำให้ความหมายของคำเนี่ยอาจจะมีการบิดเบือนไปนะครับ ดังนั้นการตระหนักรู้ถึงคำพ้องเสียงในภาษาไทยนะครับ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ควรค่าแก่การเรียนรู้ครับ 1.2 นะครับ วัตถุประสงค์ ก็เพื่อให้ชาวต่างชาติที่สนใจในภาษาไทยนะครับ ได้เข้าใจถึงความหมายที่ถูกต้องของคำในภาษาไทยครับ ที่มีได้หลายความหมาย และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องครับ หัวข้อต่อมานะครับ ข้อมูลและวิธีการวิจัย ข้อมูลที่นำมาใช้วิเคราะห์นะครับ โดยจะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้หลักภาษาไทยครับ ใช้องค์ความรู้ในหลักภาษาไทยนำมาวิเคราะห์ข้อมูลที่มาจากแบบสอบถามครับ แล้วก็สรุปผลตามหลักของทฤษฎีครับ ส่วนวิธีการเก็บข้อมูลนะครับ จะเลือกเก็บข้อมูลจากกลุ่มนักศึกษาชาวต่างชาตินะครับ จากคณะ MUIC ครับ เพราะเป็นการวัดระดับความตระหนักรู้เรื่องคำพ้องเสียงในภาษาไทยได้ดีครับ เนื่องจากเป็นบุคคลที่ใช้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันครับ ต่อมานะครับกรอบแนวคิดที่ใช้ในการวิจัยนะครับ โดยจะใช้ทฤษฎีสัทศาสตร์นะครับ เพราะว่าทฤษฎีนี้นะครับเป็นการเน้นการศึกษาความหมายและก็โครงสร้างของเสียงในภาษาไทยครับ โดยเฉพาะการออกเสียงที่เหมือนกันแต่ว่าตัวสะกดต่างกัน คำพ้องเสียงก็เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงทางเสียงในประวัติศาสตร์ของภาษาครับ การศึกษาภาษาในระดับเสียงนะครับ จึงช่วยอธิบายลักษณะของคำพ้องเสียงได้ดีครับ หัวข้อต่อมานะครับ ผลการวิจัย ผลการวิจัยนะครับ เราสามารถรู้ถึงระดับความตระหนักรู้เกี่ยวกับคำพ้องเสียงในภาษาไทยของชาวต่างชาติครับ และชาวต่างชาติเนี่ยมีความเข้าใจในความหมายของคำพ้องเสียงครับ โดยจะสำรวจความเข้าใจในคำพ้องเสียง โดยการทำแบบทดสอบครับ มีทั้งคำที่ใช้ในชีวิตประจำวัน รวมถึงคำศัพท์ที่อาจจะเป็นความรู้เพิ่มเติมเข้าไปครับ และหัวข้อต่อมานะครับ สรุปและอภิปรายผล ความตระหนักรู้ของชาวต่างชาติที่มีต่อคำพ้องเสียงในภาษาไทยนะครับ มีมากน้อยเพียงใด เพื่อที่จะให้ชาวต่างชาติเนี่ยได้เข้าใจถึงคำพ้องเสียงในภาษาไทยครับ แล้วก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างถูกต้องนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ การขาดความเข้าใจในเรื่องของคำพ้องเสียงในภาษาไทยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ทำให้ชาวต่างชาตินะครับ ขาดความตระหนักรู้เกี่ยวกับคำพ้องเสียงครับ และหัวข้อสุดท้ายนะครับ ข้อเสนอแนะนะครับ ควรอาจจะมีการเปรียบเทียบการใช้คำพ้องเสียงนะครับ ทั้งในภาษาอื่นแล้วก็ภาษาไทยครับ เพื่อที่จะสามารถอธิบายถึงความเข้าใจเกี่ยวกับคำพ้องเสียงของแต่ละภาษาได้ครับ ขอบคุณครับ